สวัสดีกับอีกวันนึงนะคะ เป็นยังไงเอ่ยเมื่อวานนี้ที่คุณครูทบทวนไปแล้วก็สอนไปสอนเพลงไปจำได้ไหมคะจำทำนองได้ไหมคะเนี่ยร้องได้กันหรือยัง เดี๋ยววันนี้จะทบทวนให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคนมีเนื้อเพลงอยู่กับตัวเองแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ครูให้จดไว้นะคะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังอีกหนึ่งรอบ นักเรียนจะได้จำทำนองได้ แล้วก็ไปฝึกหัดร้อง เวลาเปิดมานักเรียนจะร้องได้นะคะ แล้วก็จำเนื้อร้องด้วยนะคะลองฟังนะคะหรมหรมหรมแปลว่าอะไรหรมหรมหรมแปลว่าอะไร ถ้าคิดไม่ออกแล้วฉันจะบอกให้ลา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 หอมอแปลว่า หารรวมมากนั่นยังไง นะคะ อันนี้ทบทวนทำนองเผื่อบางคนอาจจะลืมทำนองไปแล้วนะคะลองกลับไปร้องไปฝึกร้องให้ได้นะคะอ่ะคราวนี้วันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนเรื่องของการหาหรมบางคนบอกโหหลายจัง ทบทวนหลายรอบแล้ว แต่อันนี้จะเป็นวิธีการหาหรมที่คุณครูเคยสอนไป จะมีการหารทั้งหมด 3 วิธีนะคะ 3 วิธี วิธีที่1นะคะ วิธีที่ 1 โดยการหาตัวประกอบนะคะนักเรียนนะคะทบทวนวิธีที่ 1 โดยการหาตัวประกอบ เช่น 12 ตัวเลขอะไรบ้างที่สามารถหาร 12 ได้ลงตัวนักเรียนก็เขียนไปมีอะไรบ้างมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 และก็มี 12 เห็นไหมคะ นะคะนักเรียนต้องเขียนให้ครบทุกจำนวนนะคะ จะหายไปจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะคะ ส่วน 18 ตัวเลขอะไรบ้างที่สามารถหาร 18 ได้ลงตัวก็จะมี 1 มี 2 มี 3 มี 6 มี 9 มี 18 เห็นไหมคะ แต่คราวนี้หรมเนี่ยคือตัวหารร่วมมากนักเรียนจะดูว่าตัวที่มันเหมือนกันเนี่ยมีอยู่นะคะ อย่างเช่นนักเรียนลองวงนะคะเลขที่เหมือนกันก็คือเลข1เห็นไหมคะ เหมือนกันวงไว้ เลขที่2เหมือนไหมเหมือนก็วงไว้ เลขที่3เลข3เหมือนไหมคะ เหมือน เลข4มีตัวเหมือนไหมไม่มีเลยใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีเลยนักเรียนก็ไม่ต้องวงนะคะ ต่อไปเลขอะไรเลข6เหมือนไหมเหมือนก็วงนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงกันนะคะ นักเรียนเฉียงก็ได้นะคะ เอียงก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าตรงกันถึงจะวงได้นะคะ12มีไหมไม่มี9ไม่มี18ไม่มี เพราะฉะนั้นจะมีตัวที่เหมือนกันก็คือ1 2 3 แล้วก็6แต่คราวนี้ครูสอนคำว่าหรมคือตัวหารร่วมมาก ตัวที่มีค่ามากที่สุดนะคะ คือเลขอะไรคะคือเลข6เห็นไหมคะ อันนี้คือวิธีที่1นะคะ แต่ถ้าให้ครูเลือกนะครูจะไม่ค่อยเลือกวิธีนี้หรอก เพราะว่ามันจะต้องหาตัวหารร่วมเนี่ยเยอะมากนะคะ วิธีที่สอง โดยวิธีการแยกตัวคูณนะคะ อันนี้แยก การแยกตัวคูณก็จะมาดูว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะ อันนี้ก็สอนไปแล้ว นักเรียนกลับไปดูตารางเมื่อวานนี้ ที่คุณครูให้นักเรียนวงไว้ ตัวที่วงไว้คือจำนวนเฉพาะ และถ้าตัวไหนที่ไม่ได้ถูกวง แต่ยังมีอยู่ในการหาคำตอบ นักเรียนจะต้องแยกตัวคูณให้หมดนะคะมาดูตัวอย่างการแยกตัวคูณนะคะ เช่น 15 อะไรคูณกันได้ 15 คะ 3 คูณด้วย 5 ได้ 15 เห็นไหมคะจำนวนต่อไป 30เท่ากับเท่าไหร่ ถ้านักเรียนหา นักเรียนจะบอกว่า6คูณ5แต่นักเรียนลองไปดูเลข 6 ในตารางร้อยเมื่อวานนี้ 6 ไม่ได้ถูกวง นั่นหมายความว่า 6 เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยก 6 อีก อะไรคูณกันได้ 6 ก็คือ2คูณ3 2 3 6 6คูณ5ได้ 30 เห็นไหมคะ และตัวสุดท้ายคือ 60เราอาจจะบอกว่า 10คูณ6ก็ได้ แต่ว่า 10 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ 6 ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็ต้องมาแยกนะคะ ก็จะเป็น2คูณ2คูณ3คูณ5ได้ 60นะคะ จากนั้นนักเรียนลองมาดูนะคะว่า ตัวไหนที่เหมือนกัน คุณครูให้ตัวเลข3จำนวนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เหมือนกันต้อง3ตัวถึงจะวงได้นะคะอย่างเงี้ย อันนี้ก็มี3อันนี้ก็มี3อันนี้ก็มี3นักเรียนวงอย่างนี้เอียงได้ไม่ได้เป็นดูเลข2เลข2ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มี แต่จำนวนแรกมีเลข2ไหมไม่มี เมื่อไม่มีนักเรียนไม่วงนะคะ เพราะมันเหมือนแค่2ตัวเราจะไม่เอา เพราะฉะนั้นจะมีตัวที่วงอยู่2ตัวคือ3กับ5ก็เอามาคูณกัน3คูณ5ได้เท่ากับ15โอเคนะคะอ่ะและวิธีที่3นะคะ42 56 70โดยวิธีการตั้งหารนะทบทวนนิดนึงการตั้งหารหารสั้นนะคะ1ตัวที่หารนั้นต้องเป็นจำนวนเฉพาะ และจะดูได้ยังไงในตารางร้อยค่ะ ที่คุณครูให้ทำเมื่อวานนี้ และคุณครูเฉลยไปแล้วนะคะตัวไหนที่ไม่โดนวงอย่านำมาหารนะคะผิดนะคะแล้วตัวที่นำมาหารนั้นจะต้องหารได้ทุกจำนวน ถ้าคุณครูให้มา2จำนวนต้องหารได้ทั้ง2จำนวน ถ้าครูให้มา3จำนวนก็ต้องหารได้ทั้ง3จำนวนนะคะอย่างเช่นตัวนี้42 56แล้วก็70เห็นไหมคะบางคนบอกโหตัวเลขชักเริ่มเยอะชักเริ่มยากแล้วเนาะใช่มันต้องเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแต่วิธีสังเกตครูให้นักเรียนดูแล้วนะคะ42มีเลข2มีเลข6มีเลข0อยู่ข้างท้ายแสดงว่าเลขเหล่านี้เป็นเลขอะไรจำได้ไหมคะเป็นเลขอะไร เป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขคู่อะไรหารได้ เอา2หารเลยค่ะ นะคะ2 2 4 2 1 2 2 2 4เหลือเศษ1เอา1ไปไว้หน้า6เป็น16 2อะไรได้16 2 8 16นะคะ2 3 6เหลือเศษ1เอาไว้หน้า0เป็น10 2 5 10นะคะนักเรียนมาดู21 28 35ในตารางร้อยสิคะโดนวงไหม เห็นไหมคะทั้ง3ตัวไม่เคยโดนวงเลยนั่นหมายความว่า3ตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะมีตัวหารได้ตัวเลขอะไรที่หาร21 28และ35ได้ลงตัว คือแม่อะไรก็คือแม่7เห็นไหมคะ7 3 21 7 4 28 7 5 35จะเหลือเลข3เลข4และเลข5นักเรียนลองดูในตารางร้อยเหมือนเดิมนะคะที่ให้ทำนะคะ3โดนวงไหมโดนแล้ว4โดนวงไหมไม่โดน5โดนไหมโดนวงแล้วแต่4เนี่ยมันมีตัวที่หารได้คือแม่2แต่แม่2มันหาร3ไม่ได้มันหาร5ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หารได้ทุกตัวเราจึงหยุดการหารไว้แค่นี้ นะคะเพราะฉะนั้นหรมก็เอาตัวที่อยู่ข้างหน้า2คูณ7ตัวที่อยู่ข้างล่างตรงนี้จำไว้นะคะว่าไม่เอาจากนั้นเอาคำตอบมาคูณกัน2คูณ7เท่ากับ14เห็นไหมคะว่าในการหาหรมจะมีการหารทั้งหมด3วิธีนักเรียนชอบวิธีไหน เข้าใจวิธีไหน ทำวิธีไหนได้นักเรียนทำวิธีนั้นหรือนักเรียนอาจจะบอกว่าข้อ1นะคะอันนี้ข้อ2ข้อ3เอาอันนี้ข้อ4เอาอันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะเอาที่นักเรียนเข้าใจแล้วรู้เรื่องแล้วก็ทำได้ถูกต้อง นะคะแล้วส่งกลับมาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะทุกงานที่นักเรียนทำเป็นคะแนนเก็บทั้งนั้นเลยใครที่ไม่ส่งนะคะนักเรียนก็จะได้คะแนนเก็บไม่ได้คะแนนเก็บเลยแต่ใครที่ส่งน้อยก็จะได้คะแนนเก็บน้อยใครที่ส่งมาทุกครั้ง ก็จะได้คะแนนไม่ว่าคุณจะทำถูกหรือทำผิดครูถือว่าเป็นคะแนนเท่านั้นนั่นคือความใส่ใจความสนใจในการที่จะทำงานส่งคุณครูไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกหมดทุกข้อนะไม่จำเป็นนะคะ เข้าใจไหมคะ วันนี้นะคะครูปณีให้การบ้านนะคะ5ข้อใน5ข้อเนี่ยให้นักเรียนเลือกทำให้ได้ทั้ง3วิธีนี้นักเรียนจะได้เข้าใจทุกอัน เพียงแต่ว่าจะทำวิธีไหนมากแล้วน้อยแล้วแต่เธอแต่ให้พยายามให้มีครบทั้ง3วิธี5ข้อนะคะ แล้วส่งงานคุณครูด้วย โอเคนะคะอย่าลืมนะหรมแปลว่าอะไรจำไม่ได้ไปร้องเพลงนะคะครูร้องให้ฟัง2รอบแล้วนะคะคงจำทำนองกันได้แล้วนะคะโอเคแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ